สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็มาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ ได้เข้ามาสุโขทัยนะคะ ร้านเราจะห่างจากตัวเมืองสุโขทัยประมาณเกือบเจ็ดสิบโลนะคะ มาเที่ยวมาชมที่ร้านได้นะคะ หรือไม่ก็ชมคลิปนี่แหละค่ะ เราจะมีแทบทุกวันนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็จะมานำเสนอซิ่นผ้ามุกนะคะ ทำไมเรียกซิ่นผ้ามุก ผ้ามุกก็จะเป็น ลายที่ทอเป็นมุกนะคะ เป็น เป็นดอกกลมๆลายที่ทอเป็นลายยกดอกนะคะ เป็นลายยกดอกที่นูนขึ้นมาเป็นรูปไข่มุกนะคะ เราจึงเรียกว่าผ้ามุกนะคะ ในภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกกันทั่วไปก็ก็เรียกว่าผ้ามุก ผ้ามุก ผ้ามุกก็คือผ้าที่นำมาทำเป็นตัวซิ่น นะคะ นำมาทำเป็นตัวซิ่น ผ้ามุกอาจจะมีลูก กลมเล็กกลมใหญ่มุกตาใหญ่มุกตาเล็ก มุกชะไม้ มุกขาเปียนะคะ ก็ซึ่งล้วนๆก็จะเรียกว่าผ้ามุกสุโขทัย ก็จะเรียกเป็น ผ้ามุกอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีลายมุกอื่นๆ อาจจะเป็นมุกขาเปียนะคะ อันนี้ก็มุกโบราณเลย เริ่มแรกเลยเป็นลายกลมๆแบบนี้นะคะ ก็เอามาผืนแรกเลย เราก็จะเป็นการผสมผสานการทอนะคะ ผืนนี้เราจะยืนพื้นด้วยสีกลม แล้วก็ยกดอกด้วยสีน้ำตาลทอง นะคะ จะเป็นโทนน้ำตาล แล้วก็มันยืนพื้นด้วยสีกลมนะคะ ก็จะมีความ เขาเรียกว่าผ้าทอมือเนี่ย เสน่ห์ของเขาอะคือมันมีมิตินะคะ เราจะยืนเส้นได้สีอะไรก็ได้ ยกดอกสีอะไรก็ได้ และก็ทอสีอะไรก็ได้ ซึ่งอาจจะใช้สามสีนะคะ หรือว่าสีเดียวแล้วแต่นะคะ ก็ ก็จะมีเสน่ห์ตรงที่เราสามารถหยิบ สีอะไรสีหนึ่ง แล้วมาทอสีหนึ่ง ยกดอกสีหนึ่ง ก็จะได้อีกสีหนึ่งนะคะ ผ้าจะมีมิตินะคะ อันนี้จะเป็นออกสีกลม แล้วยกดอกสีน้ำตาลทอง สีที่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงสีเข้ากันได้ดีนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ยังไม่ปูกาวค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ก็อีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นผ้ามุกดอกชะไม้นะคะ ผ้ามุกเหมือนกัน แต่ว่าลายเขาจะเล็กกว่า นะคะ เป็นผ้ามุกเหมือนกันนะคะ ก็ยืนพื้นด้วยสีแดงยกดอกสีเขียว ประมาณนี้ แล้วเวลามองไกลๆ ก็จะอยู่มีมิติเหมือนกันนะคะ สีก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นผ้ามุกทอมือนะคะ ยืนพื้นด้วยสีแดง ยกดอกสีเขียว ก็ดูอีกด้านก็จะเป็นสีนี้ ดูอีกด้านก็จะเป็นสีนี้นะคะ สีก็จะมีมิตินะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ วันนี้ทุกผืนเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เป็นผ้ามุกดอกกลมๆ มุกดอกกลมๆ ต่อจก นะจกแดงๆ อมชมพูเข้มๆ นะคะ สีโทน อ่า มุกยกดอกสีโทนทองนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ สวยค่ะ สวยทุกผืน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็ อีกอันหนึ่งจะเป็นสี ส้มอิฐนะคะ ก็เป็นผ้ามุกกลมๆเหมือนกันนะคะ ยกดอกสี เหลืองทอง ยืนพื้นด้วยสีออกส้มๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าการที่เราทอ ทอสีหนึ่งยกดอกสีหนึ่งเนี่ย เวลาเราจะมองมุม มุมของการมองเนี่ย มองหลายมุมก็ได้อีกสีหนึ่ง มองอีกมุมก็ได้อีกสีหนึ่ง สวยค่ะ นะคะ สีออก อ่า ส้มนะคะ สีโทนส้ม สวยๆนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อาจจะมาโทน ท่านใดที่ชอบโทนดำ เป็นผ้ามุกดอกกลมๆนะคะ อันนี้ขายดีนะคะ เป็นผ้ามุกสีดำ ดำเลยนะคะ ยกดอกเป็นผ้ามุกกลมๆ สีดำ ดำนะคะ แล้วก็ต่อเชิงตีนจก สีแดงนะคะ ประมาณนี้ สวยค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นผ้ามุกดอกกลมๆ แต่เป็นสีดำนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ อันนี้เรามีหลายผืนมาให้เลือกเลยนะคะ เชิงจะแตกต่างกันไปนะคะ ตัวเชิงจะแตกต่างกันไปค่ะ เป็นผ้ามุกสีดำ มุกกลมๆนะคะ มุกกลมๆ เห็นไหมคะ มุกสีนี้เลยค่ะ สีดำ แล้วก็ต่อเชิงสีแดง นะคะ หัวซิ่นสีแดง สวยค่ะ ถ้านุ่งออกมาแล้วจะสวยงามมากเลย สีอย่างนี้ขายดีค่ะ เพราะว่าเข้ากับเสื้อ ได้แทบทุกสีเลย เพราะว่าตัวซิ่นเป็นสีดำ ค่ะ สวยๆค่ะ ใส่ไม่อ้วน นะคะ สีดำเรามีหลายสีค่ะ แต่ว่าดูตรงเชิงนะคะ ดูตรงเชิงนะคะ อันนี้เชิงจะเออนี่ตัวซิ่นก็จะเป็นผ้ามุกตาใหญ่เห็นไหมคะ มุกตาใหญ่ ก็จะเป็นผ้ามุกเหมือนกัน เป็นลาย ยกดอกดำทอสีดำยืนพื้นสีดำ ก็จะเป็นลายมุกตาใหญ่ นี่แหละค่ะ กลมๆนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อีกผืนหนึ่งที่เป็นสีดำนะคะ เชิงอาจจะแตกต่างกันทุกผืนนะคะ ตัวซิ่นก็จะมีความคล้ายกัน สวยๆนะคะ ก็จะเป็นผ้ามุกกลมๆ ดอกกลมๆนะคะ นี่ค่ะ ก็สีดำนี่มีหลายผืน สีดำขายดีค่ะ ดำแดงจะขายดี เพราะดำแดงจะเลือกเสื้อได้ง่าย อ่ะ ผืนสุดท้าย ผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายก็จะเป็นยืนพื้นสีแดงยกดอกสีเขียว ตัวนี้นะคะ แล้วก็เชิงก็จะเป็นสีแดงค่ะ เชิงจะเป็นสีแดง ยืนพื้นสีแดงยกดอกสีเขียวนะคะ เชิงก็จะเป็นสีแดง ประมาณนี้ นี่นะคะ สวยๆ อันนี้เป็นมุก อ่า ชะไม้ตาเล็ก นี่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ทักทายกันมา ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปนะคะ เรามีหลายผืนต่อคลิปหนึ่ง ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ทางเราก็จะหาผ้าสวยๆ ที่อยู่ในร้าน ก็เปลี่ยนกันไปเป็นเสื้อบ้าง ซิ่นบ้างนะคะ สลับกันไป อยากให้เราทำคลิปอะไรก็ อ่า คอมเมนต์มาได้นะคะ ในร้านก็มีของหลายอย่างหลายชนิด ทั้งราคาถูกทั้งราคาแพง ก็ อ่า ท่านใดอยากชมอะไรเป็นพิเศษลองคอมเมนต์มานะคะ ถ้าเรา อ่า ทำคลิปได้เราก็จะจัดมาให้ชมนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ